มันมีแค่สองคันในเมืองไทยอะถึงเวลานั้นผมอาจจะทำกำไรจากเขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เห็นว่าพี่ทำไปเนี่ยสิบแปดล้าน จะเก็บรถไว้ขายมันต้องลงทุนเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่ โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับมีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องไลฟ์ครับอีกตามติดชีวิตสี่ล้อครับผมวันนี้นะเพื่อนๆอากาศดีๆแบบนี้นะผมบอกเลยว่าจะพาเพื่อนนะครับมารู้จักกับพี่ชายที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะเฮ้ยเราเป็นคนชอบรถอ่ะเราก็อยากแบบสะสมรถสวยๆเมื่อก่อนผมเคยคิดมานานแล้วแบบอยากมีห้องนั่งเล่นในบ้านที่จอดรถได้เพื่อนๆมันจะได้แบบดูรถไปด้วยแล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนใช่ไหมที่นี่นะครับเรียกว่าเป็น private collection ขายรถด้วยนะครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากเขาเนี่ยชอบรถฉะนั้นตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วครับและพี่โต้งก็อยู่ข้างในกับเราเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเจอกันครับผม ตึ๊ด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  What you driving เนี่ย
สวัสดีครับ
อ๋อพี่โต้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไหนๆมาถึงที่นี่แล้วครับรบกวนพี่แนะนำหน่อยที่นี่คืออะไรบ้าง
คิว ซี Special Selection เนี่ยมันเกิดขึ้นจากความชอบส่วนตัวอย่างที่โจ้พูดไปเมื่อกี้ก็คือผมทำเกี่ยวกับธุรกิจรถมาประมาณสักยี่สิบปีแล้วมันเริ่มมาจากตอนแรกซื้อซุปเปอร์คาร์มาแล้วก็จอดไว้ที่บ้านแล้วพอโจ้มาบ้านเงี้ยแบบพี่โต้งอยากได้อะไรเงี้ยงั้นก็ซื้อมาใหม่คันนี้ให้โจ้ไปพอมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆปุ๊บที่เก็บมันไม่พอเราก็เลยอยากได้เหมือนบ้านอีกหลังนึงอะแหละครับ
อ่า ครับ อ่า อืมอืมอืม
มามาเอามาเก็บรถเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในครับ
Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double 'em. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust you. I talked to a shorty, she bagging the bugging, and I'ma need all of my dollars.
มา พี่ เรียกว่าเป็น
ครับผม
community ที่เกิดจากความชอบของพี่
คือจริงๆง่ายๆเลยอ่ะเราเล่นรถเราก็ไม่อยากขาดทุนเพราะการเล่นรถของเราถูกปะ
ถูกครับ
คนที่ยังทำมาหากินทำงานแบบพวกเรามันอาจจะครอบครองได้แค่ทีละหนึ่งคันสองคันเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มรู้สึกอยากเปลี่ยนเขาก็จะแบบโต้งช่วยลงขายให้หน่อยเขาก็อาจจะเลือกหนึ่งคันที่ผมมีไปแลกแทนเป็นคอลเลกชันเขาก็เหมือนเรา
อืม อ่า อืม อ่า ใช่
swap collection อ่ะจริงๆเรื่องเนี้ยเมืองนอกมีเยอะนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เป็น swap deal ไม่ได้เป็นแบบ
ใช่
buy and sell deal อะไรเงี้ยครับ
ใช่ คืออย่างเงี้ยเพื่อนๆปัจจุบันเนี่ยเอาเป็นว่าจากประสบการณ์ผมที่แบบเข้าวงการมาไม่กี่ปีนะสิ่งที่เราเจอตลอดเลยเนี่ยซื้อรถมาแล้วเนี่ยบางทีมันไม่รู้จะขายกับใครพอขายเสร็จจะซื้อมือสองเราก็ไม่อยากจะไปนั่งวัดใจกับคนที่เราไม่รู้จักนี่แหละครับเพื่อนๆพี่โต้งเลย step เข้ามาตรงนี้นะครับจัดการเรื่องราวตรงนี้ให้ผมดีใจมากเลยนะที่มีสิ่งที่มีที่มีแบบนี้เกิดขึ้นนะคิดดูดิพี่ที่ผ่านมาผมขาดทุนรถเป็นสิบล้านเลยพี่
ขอบคุณครับ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นไอการที่เกิดสถานที่แบบนี้หรือเกิด community แบบนี้มันง่ายแล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องแลกกับผม
อืม
directly ก็ได้มันอาจจะมี
อืม เพื่อนๆพี่ๆในกลุ่ม
เอ่อสามคันวนกันอะไรเงี้ยมันก็สนุกก็เหมือนเล่นรถด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวเราก็เล่นรถด้วยกันจนแก่
อ่าใช่ใช่ โอ้ขอบคุณครับพี่สาธุครับ ขอให้สปอนเซอร์เยอะๆนะครับ จะได้มาเล่นรถนานๆนะครับ <laughs> มาพี่เนี่ยมาแล้ว สีเหลืองจี๊ดจ๊าดนี่ คันนี้พิเศษยังไงบ้างครับ
จริงๆอ่ะคันนี้เป็นรถรุ่นพี่อีกท่านหนึ่งในเรนไดนี่แหละครับพี่เขามา swap กับ Targa โฟร์ จี ที เอส ผมตอนแรกพี่เต้นเขาอยากได้แต่ว่าพี่เขายังไม่มีรถใหม่เขาก็เลยเหมือนยังไม่ได้ซื้อขายกันเกิดขึ้นคันนี้เป็น
อืมครับ
Carrera จี ที เอส พอเป็น จี ที เอส ก็เป็น Wide Body
อ่าใช่
ซึ่งมันก็เลยเป็นเหมือนกับสิ่งที่คนเล่น Porsche ชอบกันเป็น hub แบบ Center Lock
มันจะรู้สึกแบบ racing อะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่
จี ที เอส เนี่ยมันก็อยู่ระหว่างก่อนจะขึ้นไป จี ที สาม ละ
ใช่ครับสำหรับผม Carrera จี ที เอส เป็นรถที่ใช้งานได้ happy ที่สุดเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่แข็งสองคือมันไม่ได้แบบเป็นอารมณ์ racing ตลอดเวลามันยังมีโหมด
ครับ
normal ที่แบบเราขับเข้าเมืองเราไม่ต้องการความกระโชกโฮกฮากมันก็สบายอะครับแล้วข้างในมันก็ตกแต่งแบบ จี ที เอส Package เป็น Alcantara เป็นคาร์บอนเป็นอะไรเงี้ยครับ
อืมและยังเป็นจุดหนึ่งนะเพื่อนๆเสียงมันยังแบบ เอ็น เอ อะก็คันนี้จบแล้วนะครับเพื่อนๆมีเจ้าของเรียบร้อยนะครับ โอ้โหอันนี้พี่มีแอสตันสองคันเลย อันนี้เป็น วี ทเวล
ใช่ครับคันนี้เป็น ดี บี อีเลฟเว่น คันสีบรอนซ์เป็น Vantage ใหม่คันนี้ออปชั่นสุด
คาร์บอนหมดเลยอ่ะโลโก้ยังเป็นฟอร์คาร์บอนนะครับ
พี่ที่ปล่อยมาให้ผมเขาบอกว่าเขา config คาร์บอน option ไปสี่ล้านเพราะปกติรุ่นนี้หลังคาก็ไม่ใช่คาร์บอนไอ้คลิปคลิปเนี่ยไม่ใช่แค่ปักลงไปนะโจ้มันยกฝาต้องซื้อทั้งฝาไง
อ่า ใช่ไอช่องข้างๆด้วยปกติเป็นตะแกรงที่เปิดประตูเป็นคาร์บอนนะครับนี่เฮ้ยทำไมมันใหม่ขนาดนี้พี่มันใหม่เกินไป
ครับ อย่างหนึ่งที่เวลาพี่จะซื้อพวกนี้เข้าอะครับต้องคิดว่าเหมือนกับซื้อรถให้ตัวเองหนึ่งเราต้องดูว่าเคยทำสีไหมเคยแกะชิ้นนู้นชิ้นนี้ไหมสมมุติว่าวันหนึ่งที่พี่จะส่งต่อให้โจ้พี่ต้องมั่นใจว่ารถที่พี่จะส่งต่อให้โจ้มันสวยจริงๆแล้วมันก็ผ่านการที่เราเอามาเก็บในคอลเลกชันเราแล้วอะเราถึงจะกล้า
อืม ครับ อ่า ไม่งั้นเดี๋ยวเขามาด่าเราอีก
ใช่อันนี้มันเป็นเหมือนบ้านผมถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
ผมจะเอาของในบ้านผมชิ้นหนึ่งให้ใครผมก็ต้องเลือกแล้วว่าเออมันเจ๋ง
โอ้ยพี่ผมเข้าใจนะสมัยขับรถไปแรกๆมีนิสสันทีท่ามีเพื่อนมาขอซื้อคือผมรู้ว่าสภาพรถมันแบบเน่ามากอ่ะ
อืม
เราก็ไม่ขายอ่ะ
กลัวเดี๋ยวทะเลาะกันทีหลังเนาะ
ใช่ครับข้างในก็ออปชั่นเต็มมากนะเพื่อนๆสีม่วงเดิน stitching ส้ม
อย่างเงี้ยพอเป็น second hand อ่ะก็ประหยัดไปเยอะเลยตอนแรกพี่เขา config รวมไปมันเกือบยี่สิบตอนนี้ก็แค่สิบห้าโจ้ลองสตาร์ทไหมล่ะ
ได้ได้ครับได้
อ่าลองดูนิดนึง
ถ้าเพื่อนหลับตาฟังนะครับนึกว่า เอ เอ็ม จี โอ้ยแต่คันนี้ก็น่าซื้อเหมือนกันนะทุกคนคือแค่ได้ออปชั่นมันก็คุ้มแล้วอะแล้วแอสตันรุ่นใหม่นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างจะเสถียรขึ้นเพราะเยอรมันมาทำให้แล้วครับ
บางส่วน
บางส่วนบางส่วนบางส่วน
อ่ะลองดู
ถ่ายแล้วเดี๋ยวผมจะโดนด่าอีกแล้วแต่ผมเสียดายอย่างหนึ่งนะพี่เขาไม่มีกุญแจสอดละ
ไม่มีใช่แต่มันสะดวกกว่า
แต่ว่าเป็นแบบ อ่าหูวิ่งพันสามแล้วเนี่ยนึกว่าวิ่งสามพัน
พันสาม
โอ้โหใหม่มากพร้อมนะเพื่อนๆ Engine start
ต้องเปิด track
เอานะเพื่อนๆ เอาจริงนะพี่ผมว่าในประมาณสิบห้าล้านเนี่ย
อันนี้ก็เป็นหนึ่ง choice ที่ผมเชียร์หลายคนละ
เออ คือถ้าใครมีสิบห้าล้านอันนี้แบบไม่มีอคติไม่ bias นะเพื่อนๆผมว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มมากเพราะว่า Vantage เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นรถที่ขับสนุกที่สุดของ Aston Martin ณตอนนี้ คือถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบรถที่เฮ้ยมันขับจริงง่ายๆนะไปจอดข้างฟุตบาทก็ไม่ต้องกลัวนะพี่มัน swan door ปุ๊บเปิดมาไม่โดนฟุตบาทละขึ้นลงง่ายทัศนวิสัยดี enjoy กับรถได้แล้วเป็นรถที่แบบคุณไม่ต้องเป็นนักแข่งไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถก็สนุกกับเขาได้แล้วอ่ะ
ใช่
น่าสนใจมาก
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขาดทุนย่อยยับแบบแต่ก่อนแล้วด้วยนะ
<laughs> โอเคทุกคนจะรู้กันดีนะครับ
เออเดี๋ยวนี้โอเค
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้ราคาแข่งขึ้นเยอะนะ
ใช่เล่นมาสี่คันแล้วเนี่ยแหละซื้อมาขับเองแล้วก็เพื่อนขอไปเพื่อนขอไปอะไรเงี้ย
โอ้โหแต่ เสียดายมาก Vanquish พี่โต้งเพิ่งขายไปเพื่อนๆสีแบบ
อืม
turquoise
อืม
โอ้โหสวยแบบ
สวยมากน้องคนที่มาขอไปมาดูรถห้านาทีขอเลย
โอ้โห
อืมตัดสินใจเลย
โชคดีมาก โชคดีมาก
เพราะว่าเขาบอกว่าสีนี้ไม่เคยเห็น
จริง
แล้วคันนั้นวิ่งมาแค่พันห้า
โอ้โหยังกับรถใหม่
อืม
ยินดีกับเจ้าของรถด้วยนะครับถ้าเบื่อก็เออ <laughs> เดี๋ยว
ถ้าเบื่อเอามาจอดนี่เดี๋ยวโทรโทรเรียกโจ้มาดู
ถ้าถ้าเบื่อมาจอดนี่ เดี๋ยวขอขอมาดูนะครับขอมาดู
<laughs> มันไม่ได้ขาดทุนแล้วอะมันเป็นรถเก็บแล้วอะ
ใช่ ใช่
คือดีไม่ดีกำไรด้วย
ใช่เพราะว่ามือหนึ่งนะสามสิบ
แล้วแต่ option
เออ
คันนั้นแบบข้างในเป็นหนังงูเลย
รอ
เป็นแบบลายแบบโอ้โหทำยากแน่นอน
โอ้โหคือต้องเล่าให้เพื่อนฟังนะครับว่า
ครับ
Aston เนี่ยมีอยู่สามรุ่นด้วยกันก็คือรุ่นเริ่มต้นจะเป็น Vantage ก็คือราคาแบบว่าเข้าถึงง่ายหน่อยแล้วกลางๆก็จะเป็นตระกูล
อืม
ดี บีสมัยนั้นมัน
ดีบีไนน์
ดี บีไนน์ อ่า
มี ดี บี เจ็ด ก่อน
อ่า ดี บี เจ็ด
อืม Aston Martin น่ะแบบ super wow ตอนหนังเจมส์บอนด์รอบหลังๆที่
อืม
ขับ ดี บี กับขับ Vantage ตัว วี ทเวล
อืม
ทำให้คนกลับมามอง Aston Martin แบบ
ที่เขาใช้ดี
โคตรเท่เหมือนเดิมใช่แล้วก็ขับ
บีสิบ
Vanquish ด้วยมั้งที่บนน้ำแข็งเลยอะ
อ่า แล้วสูงที่สุดนะครับคือ Vanquish ซึ่งราคาแบบถือว่าแพงสุดแล้วกันนะเพื่อนๆใน
Vanquish
Aston Martin นะก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆที่ชอบรถเนี่ยจะต้องเห็น Instagram ของพี่โต้งอยู่แล้วเพราะว่าการถ่ายรูปของที่นี่นะเรียกว่าเป็นผู้นำเทรนด์การถ่ายแบบมืดๆถือว่าเป็นกระแสในวงการนะครับว่าเฮ้ยเมื่อก่อนคนจะถ่ายรถแบบถ่ายให้มันเห็นน่ะ
ใช้ iPhone แล้วก็ถ่ายกว้างๆ คือต้องให้เครดิตเพื่อนสนิทก็คือคุณหนุ่มอ่ะ
พี่หนุ่มกรรชัยเอาไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
พี่หนุ่มเดี๋ยวขึ้นให้พี่หนุ่มเขามองรถเหมือนผมก็เลยแบบพี่หนุ่มมาหามุมเจ๋งๆคือบางทีรถมันสวยตรงนี้ผมก็เลยพัฒนารูปมั่นใจว่าเป็นคนแรกที่ลงรูปลักษณะแบบนี้ในตลาดรถนะแล้วหลังๆตอนนี้ก็โอ้โหจริงๆดีใจเพราะว่าทำให้ภาพรถมันสวยขึ้นอ่ะเออมันก็เจ๋งดี
นี่ ครับ ใจอะ อ่าเราจะได้เห็นแบบสวยๆด้วยใช่
ใช่ใช่ใช่แต่บางคนตอนนี้เขาแบบอยากจะ ดี เอ็ม ไปบอกให้น้องมืดไปแล้ว <laughs> พี่เคยลองมาแล้วมันไม่
เออ
work
คือมันเป็นศิลปะนะพูดถึงศิลปะพี่ที่นี่นี่มันดูเหมือนอยู่ต่างประเทศมากเลยนะ
ต้องบอกโจ้คือผมอยู่วงการรถมา ยี่สิบ ปีใช่ป่ะช่วงที่ผมเดินทางไปซื้อรถที่ต่างประเทศอะบางทีผมไปเห็นฝรั่งเขาเก็บรถคือบางคนเก็บในโรงนาแต่บางคนเก็บในตึกสิ่งที่ผมชอบคือเขาต้อง
ครับ
appoint เท่านั้นซึ่งผมว่าสำหรับการจะดีลรถกับใครคนหนึ่งอะถ้าเรา
อืม
walk in ไปอะมันเหมือนเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปซื้ออะ
อ่าใช่
เออคือผมก็เลยอยากทำอะไรอย่างเงี้ยมานานแล้วให้คอนเซปต์กับสถาปนิกว่าอยากได้ industrial แต่เป็น industrial แบบเนี้ยบๆบวกกับพวกการตกแต่งของ Luxury Vintage ประมาณนี้
เห็นว่าพี่ทำไปเนี่ยสิบแปดล้าน ขอโทษนะครับถามแบบคนไม่มีความคิดแบบผมอ่ะจะเก็บรถไว้ขายมันต้องลงทุนเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่
<laughs> ประมาณครับ ประมาณ ผมไม่ได้มองว่าเป็นที่ขายรถนะคือผมมองว่ามันเป็นที่เก็บรถส่วนตัวของผม
อ่า อืมมันเป็นโรงรถเราอ่ะอ่าโอเค
ใช่ใช่ใช่ผมก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดตอนทำสนุกมากผมไปเลือกของเองเกือบทุกอย่างในนี้เลยอิฐที่เห็นอย่างเงี้ยก็เป็นแบบของชาวบ้านอะที่อยุธยากำแพงไม้ก็เป็นพวกไม้สนจากประเทศญี่ปุ่นคือเขาเผาไฟมานะ
อ่า อืม หืม พี่ไปดูถึงญี่ปุ่นเลยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ดูใน
อ๋อ โอเค
อินเทอร์เน็ต
โอเคครับโอเค
หรือว่าแม้กระทั่งในห้องน้ำอะก็เป็น hand paint
น่เป็นไงเพื่อนๆทุกอย่างมี story หมดนะครับมาพี่นี่คือคลาสสิกมากเป็น Ferrari
สามศูนย์แปด จี ที เอส ไอ
กำลังจะถามว่าทำไมต้องเลือกรุ่นนี้มาเพราะเห็นพี่บอกพี่ชอบเองด้วย
ใช่ภาพในฝันเห็นรถวินเทจสวยๆ จอดใน garage ไงก็เลยต้องมีหนึ่งคันที่จอดคู่กับ chandelier
ไม่เน้นขับ
<laughs> คันนี้จอด
เน้น เน้นคุย
เน้นจอดเฮ้ยแต่พวกนี้เป็น investment นะโจ้ซื้อทิ้งไว้ยังไงห้าปีสิบปีกำไรแน่นอน
หุ้ยนี่ประเด็นนี้กำลังร้อนแรงเลยนะครับจากคลิปที่แล้วนะเพื่อนๆหลายๆคนถามว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงซื้อรถเป็นสิบล้านหรือบางคันที่ไปลงรถพี่อ๋องมา
อ๋อครับ
ขายกำไรเป็นไปได้ยังไงเพื่อนๆไม่เข้าใจแต่ถ้าผมตอบเองเนี่ยเดี๋ยวจะไม่เคลียร์ให้พี่โต้งตอบดีกว่า
อธิบายอย่างนี้ก่อนคอลเลกชันของผมมันเป็นคอลเลกชันเล็กๆนะของพี่อ๋องมันคือ ว้าวที่สุดอย่างวินเทจเนี่ยครับต้องแบ่งเป็นสองอย่างก็คือวินเทจปีมันก็ต้องเก่านิดนึงแต่รถที่จะมีราคาขึ้นคือรถที่หนึ่งสภาพต้องสมบูรณ์วิ่งได้ปกติของ
อืม อืม
original เกือบจะครบทุกชิ้นคือนอกจากแบบโหหาไม่ได้แล้วจริงๆโอเคนะหยวนหยวนบางทีเราก็ต้องมองข้ามไปนิดนึงยังไงก็ตามวันหนึ่งคนที่ต้องการสะสมรถรุ่นนี้หามันมีแค่สองคันในเมืองไทยอะถึงเวลานั้นผมอาจจะทำกำไรจากเขา
อืม อืม
ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้
ก็เป็นค่าเก็บค่าดูแลของเรา
ใช่เหมือนเราซื้อนาฬิกามาหนึ่งเรือนนะครับหนึ่งถ้าเราเลือกไม่เคยมีรอยชนไม่เคยมีรอยเบียดยังไงก็ขึ้น
อืม ต้องเรียกว่าเป็นหลักของ demand supply ด้วยส่วนหนึ่งเศรษฐีในประเทศไทยกี่คนขับเข้ากรุงเทพเจ้าของตึกอะที่เห็นตึกตึกเต็มไปหมดแล้วนะแค่นั้นก็ไม่พอจะซื้อกันแล้วนะครับนั่นก็เป็นอีกเหตุผลว่าทำไมสิ่งพวกนี้เป็น
ใช่ใช่
investment หรือการลงทุนได้
เครื่องคันนี้เป็นตัวสุดท้ายของรุ่นใหม่เอี่ยมเลยี่ช่องเก็บของเป็นซิปอยู่เลย
น โอ้นี่ช่องเก็บของนะเพื่อนๆอันนี้
แต่ถ้าซิปแตกโจต้องซื้อ
เอาโอเคงั้นอย่ารูดเลยครับปล่อยไว้แบบนี้ดีกว่าพี่สภาพกริปมากจริงครับหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยพี่ Ferrari มันต้องเล่นสีแดงป่ะครับ
นั่นเป็นค่านิยมของก่อนหน้านี้โอเคต้องยอมรับว่า Ferrari สีแดงสวยใช่ปะ
ใช่ครับ
พอมันเยอะมากๆเหมือนไป meeting โจเคยไปนี่
ไป meeting จะไม่อยากขับสีแดง <laughs> มันแดงทั้งแถบใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะมันจะแดงหมดทุกคนอ่าพี่ก็ไม่ได้เป็นแฟน Ferrari สีแดงขนาดนั้นเพราะว่าพี่รู้สึกว่า
อืม
Ferrari สีไหนก็สวย
จริงครับ
คันนี้เป็น สามหกศูนย์ Spider จริงๆผมชอบ
อืม
สามหกศูนย์ มากผมเห็นภาพของ Ferrari ตอนที่ผมเรียนเปิดตัวมาปี เก้าสิบเก้า มัน wide body ดูอลังการแล้วเราเล่นเกมอ่ะมันเป็นรถในเกมไงอ่ะ
จี ที เอ
ไม่ใช่ จี ที นั่นรุ่นโจ้แล้ว
ไม่ใช่แซวครับแซว
เอาลันใช่ป่ะมันเท่อะนี่ผมมีมาห้าคันแล้วนะได้คันนี้ก็เปลี่ยนขายคันเก่าก็เก็บคันใหม่
ครับ คือผมมาเคยใช้ สี่สามศูนย์ แล้วเล่าให้พี่โต้งฟังว่าโอ้โหมันซ่อมไม่จบนะ
ทรมาน
คันผมมันอาจจะเจอ defect ไง
เออเออเออ
ไม่รู้มันไม่จบไม่สิ้นนาทีก็เลยขายไปก็เลยอยากรู้ว่า
ครับ
สามหกศูนย์ นี่มันเก่ากว่า สี่สามศูนย์ อีก
จริงๆอ่ะมันมีแค่ สองสาม ประเด็นเองนะที่ สามหกศูนย์ มันต้องทำคือหนึ่งคือถ้าเราเอามาปุ๊บสภาพตรงไหนไม่สมบูรณ์เราก็ต้องสั่งของอ่ะหลังคามันไม่สนิทผมก็ต้องรออะไรบางชิ้นที่มันดึงให้ฝามันปิดกลับเข้ามา
อืมเราดึงก่อนไม่ได้ครับ
มันเป็นแมนนวลแต่ว่าเวลาปิดมันแนบอยู่แต่รถพวกนี้ถ้าได้มาแล้วทำครบชิ้นจริงๆก็ใช้ได้จริงนะค่า
อืม จบ
restore ก็แพงมากพอสมควรคันนี้ทำไปล้านกว่าแล้ว
แต่ส่วนใหญ่จะจบก็ประมาณนะพี่ล้านสองล้าน
ใช่ใช่
นี่เกียร์น่ารักมากเลยนะเกียร์ถอยเห็นไหมเป็นแบบคันโยก
คันไหนต่ออ่ะสีเขียวคู่นี้ดีไหม
โอ้โหคือบอกเลย Porsche ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมชื่นชอบมาก สมัยก่อนเนี่ยเราก็จะเล่นแต่ตัวธรรมดาแบบ Carrera Carrera S เพราะว่าเห็นราคารุ่นพิเศษแล้วแบบเอาแค่ targa เนี่ยพี่ผมรู้สึกโอ้โหเฮ้ยมันแพงอะไรขนาดนั้นน่ะ
อืม ตอนนี้ป๊อตมาเพราะว่าเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยมัน shortage ไปอะเรือเขาไฟไหม้ใช่ไหม
อืม แล้วเห็นว่าไม่รับจองแล้วนะครับ
หลายๆอย่างมันเกิดขึ้นเพราะโควิดนะอย่างเบรกเซรามิกเงี้ยก่อนหน้านี้ก็หายไปอยู่ประมาณหกเดือนแต่พวกนี้ตอนนี้กำไรหมดนะครับ
นี่คือ Spider นะครับเป็นรุ่นพิเศษ
เครื่อง สี่จุดศูนย์ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วย
โอ้โหเกียร์ manual นะประเทศไทยเนี่ยมีไม่เยอะเห็นบอกว่าเจ้าของแรกเนี่ยซื้อมาประมาณสิบเอ็ดล้านวิ่งไปนิดหน่อยตอนนี้ขายเท่าไหร่ครับ
ก็สิบเอ็ดล้านเหมือนกัน
ก็สิบเอ็ดล้านเหมือนกันนะเพื่อนๆแล้วถ้าผมอยากได้ครับ
ไม่ขาดทุน คันนี้มีเจ้าของ
อ๋อซื้อแล้วเหรอครับ
ไม่คันนี้เป็นรถเพื่อนสนิทกันตอนนี้เขาฝากเอาไว้ส่วนใหญ่รถที่นี่มีเจ้าของ
อ๋อ อยากได้มากเลย แล้วจริงๆสีขาวด้วยนะ
แต่ว่าไป wrap เป็น Army Green แต่คันนี้พ่นเลยคันนี้เป็น Olive Green
โอ้โห อันนี้คือทำสีใหม่เลย
เพราะว่าเก้าเก้าเจ็ดปีมันถึงอายุที่อาจจะต้องทำสีแล้วบางคันไปเลย
อ่าผมกำลังจะถามพี่พอดีเลยทำสีอย่างนี้ปกติลดราคาไม่ตกเหรอครับ
ต้องดูว่าทำสีเนื่องด้วยสาเหตุไหน ถ้าอย่างเนี้ยตอนที่เขาทำเนี่ยมันยังไม่มีสติกเกอร์
อืมสวยเนาะ
olive green ออกมา แล้วเขารอไม่ได้ พี่เขาก็เลยสั่งทำสีนี้
อ่า
คันนี้ก็ option ดีครับ เบาะ sport seat sport chrono แล้วก็เกียร์ manual เหมือนกัน
อื ม โหน่าขับอีกแล้ว
โฟร์ เอส นะคันนี้
โอ้ เปิดประทุนคาบิโอเล่ด้วยเป็นไง
ราคาขึ้นแน่นอน โจ้ซื้อพวกเนี้ยขับสองปีการันตีไม่ขาดทุน
คันนี้เท่าไหร่ครับ
ไม่เกินแปดล้าน หรือถ้าถึงเวลานั้นเจอเนื้อคู่ก็อาจจะขายเก้าล้านได้
อาจจะได้กำไรด้วยเหรอโอ้โหมีที่ไหนครับเพื่อนๆ
ใช่
พี่โต้งรับซื้อเลยสองปีเก้าล้าน
เดี๋ยวก่อน
<laughs> พี่ต้องบอกพี่ช่วยฝากขายให้ได้น้อง
<laughs> คันนี้ก็ซื้อผมไปห้าปีแล้วก็ไม่ขาดทุน
ห้าปีที่แล้วซื้อไปเท่าไหร่ครับ
เจ็ดล้าน
ตอนนี้
ก็เกินเจ็ดแล้วแต่ว่าต้องบอกก่อนมีอยู่ช่วงหนึ่งมันก็ลงนะแต่ตอนนี้มันก็ดีดกลับขึ้นมาคันนี้ที่มันราคาสูงกว่าตลาดเพราะว่ามันเป็น
อ่าครับ
จี ที Bucket Seat แล้วมันเป็น Complete Car Tech Art แล้วก็เบรกเซรามิกคันนี้เป็น part แท้ทั้งคันโจ้ลองสตาร์ท
ขอบคุณครับพี่ โอ้เอาแบบใส่ท่อสปอร์ตด้วยนะครับพร้อมนะพร้อมนะ โห ตากล้องแบบตกใจอ่ะเพื่อนๆเฮ้ยทำไมเสียงมันขนาดนั้นนะพี่ตอนแรกเฉยๆได้ยินเสียงแล้วแบบเอ้ย
เอ็น เอ ไง
เสียงมันจี๊ดกว่าเก้าเก้าหนึ่งนะ
อืม คือคันนี้ใส่ท่อด้วยท่อแต่งเอากลับเลยไหม
เท่าไหร่นะครับ
ไม่ไม่ไม่คันนี้ไม่ได้ขายคันนี้รถเพื่อนฝากไว้
โอ้โหไม่ได้ขายด้วยนะอุตส่าห์ให้ลองเรียบร้อยเลยนะครับแต่ไม่ขายนะครับ
ไม่ใช่เราบอกแค่ว่าเออเก้าเก้าเจ็ดมันก็น่าเก็บเก้าเก้าเจ็ดอ่ะทุกคันตอนนี้เมืองนอกราคาไปแล้วเมืองไทยก็เริ่มเริ่มมา
อืม เพราะ เมืองนอกจะนำเราไปปีสองปี
ใช่
ได้ยินหลายๆคนนะครับรวมถึงพี่โต้งเนี่ยก็แนะนำเหมือนกันว่าคันนี้ก็เป็นอีกคันที่น่าลงทุน
turbo ราคาแข็งแล้วมัน
ทำไมเขาถึงแข็งนะครับตัว turbo
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย Porsche เนี่ยต้องเป็นรุ่นดีกว่ารุ่นธรรมดาขึ้นมา สองสาม step ถึงจะเป็น turbo เริ่มจาก Carrera Carrera S Carrera โฟร์
อืม อ่า
Carrera โฟร์ เอส แล้วค่อยเป็น
จี ที เอส
อันนั้นเป็นรุ่นใหม่ละแต่ว่าพอเป็น
อ่า
turbo เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ step ก่อนที่เป็น จี ที สมัยก่อนเนี่ยการที่จะซื้อ nine one one turbo เนี่ยแพงมาก
อืม
โดยเฉพาะเมืองไทยจำนวนรถมันก็เลยน้อย
อ่าแทบไม่เห็นเลย
ครับ ใช่ครับ
เราจะสังเกตง่ายๆจากโป่งเอาไว้ดูดอากาศด้านข้างมันจะแบบ
ใช่ใช่ใช่
เป็นเอกลักษณ์มากๆโอ้รับรองนะเพื่อนได้ยินคำว่า
ช่องข้างหลัง
turbo ในรถ Porsche นะครับ Holy mackerel. Oh! Oh! เรียกว่าดึงไส้ไหลครับ <laughs> อืดโอ้โหไส้จะไปกองอยู่ที่ตะตุ่ม
ณยุคนั้นแรงแต่ถ้ายุคนี้
ในยุคนั้น
turbo อย่างนี้ก็สู้พวกนี้ไม่ได้ละ
อ่า
ไปเป็น เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง Carrera โฟร์ จี ที เอส
โอ้โหได้ดุมล้อแบบนี้อีกแล้วนะครับมันโดนใจมากครับเพื่อนๆ
ใช่ ผมซื้อทุกคันผมขับหมดเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราได้เสพด้วยแล้วเราได้รู้ด้วยว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเป็นยังไงอย่างรุ่นนี้ขับสี่เลี้ยวเกาะมากคม
อืม อ๋อ
เวลาเร่งนี่รู้สึกได้ถึงแรงม้าที่มันเยอะ
อ่าพอขับสี่มันจะแบบเหมือนตะกุยออกไปเลยฟู่ไปเลยสี่ล้อแรงม้าเต็มพอแบบเป็นโฟนะมันจะได้ไฟยาวนะพี่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แล้วโป่งล้อมันก็จะแบบสวยขึ้น
นักเล่นรถตัวจริง คือน้องโจนี่เอง
<laughs> นักนักนักอ่านตามอินเทอร์เน็ตครับ
<laughs> ไอ้โจก็ได้ test รถเยอะ
คันนี้นี่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดล้านกว่า
สิบเอ็ดล้านกว่าแต่ถ้าเป็นตัว turbo ล่ะครับ
คันนี้แปดล้านกว่าคันนี้เคยลงไปถึงเจ็ดล้านนะ
โอ้
คนที่ซื้อเจ็ดล้านได้ก็กำไรเหมือนที่ผมบอกเลยแล้วแต่จังหวะการเข้า
อืม แล้วรถมันเท่ด้วยนะสมมติ เอฟ ซี ถามละพี่ผมมีงบประมาณสิบล้านเนี่ยซื้อคันไหนดีโจทย์แรกเลยนะครับไม่อยากขาดทุนพี่
แนะนำเลยนะสิบล้านเหรอ
อ่าบวกลบนิดหน่อย
ผมกลับมองไม่ใช่ปอนนะ
เหรอครับ
ผมมองว่ารุ่นที่โจ้เคยขับอ่ะผมเชียร์คนไปซื้อรุ่นนั้นเยอะ Ferrari California T
อ๋อ
ตอนนี้ California T ประมาณสิบสามล้าน
อืม
สิบสามกว่าแล้วแต่สภาพสิบสามล้านกว่าได้ขับ Ferrari ที่ไม่ได้เก่านะเพราะเครื่องเออเครื่อง
อ่าเป็นเจนใหม่ละ
turbo เปิดประทุนได้
อืม
พาลูกพาเมียไปได้
อ่าใช่ขับง่าย
ใช่ไหม
ขับง่ายแล้วรถเขาสูง
เครื่องแรงพอสมควร
โอ้แรงอยู่แล้วครับอืม
เออ ถ้าเป็น Porsche ก็แนะนำให้ซื้อรุ่นที่มันยากนิดนึงเป็นพวก เก้าเก้าหนึ่ง จี ที เอส เหมือนคันสีเหลืองเมื่อกี้หรือ
อืม
targa
โอ้ targa ชอบมาก
แต่ targa หายากตอนนี้
ตอนนี้ใครมี targa เหมือนเหมือนมีทองอ่ะ
ใช่
มีแต่คนมาขอซื้อ
ยิงได้ด้วยนะ
หญิงได้
ไม่ขาย
ยังไม่อยากขายเมื่อก่อนนะพี่เห็นคนขาย targa แบบตามโชว์รูมอะไรอย่างงี้นะ
ครับ
ผมก็คิดว่าใครมันจะไปซื้อวะคือตอนแรกคิดแค่แบบเฮ้ยแรงม้าเท่ากันแต่ขับช้ากว่าเดิมเพราะมันมีกลไกเปิดหลังคา
อืม อืม รถหนัก
เออแบบรถก็น่าใครไปซื้อวัยรุ่นนะพี่อยากแบบปื๊ดแรงๆใช่ไหมตอนนั้นมันผมไปซื้อ
อืมอืม
เก้าเก้าสอง เอส น้องที่ dealer ก็บอกพี่เพิ่มอีกล้านเดียวแต่รอรถหน่อยได้รุ่น targa นะแล้วเอาสเปคมาดูโอ้โหช้ากว่าเดิมเอาไปทำไมวะตอนนี้เห็นขายกันสิบหก สิบเจ็ดล้านโอ้โห บ้าไปแล้วถ้าวันนั้นผมซื้อวันนี้กำไรห้าล้านนะพี่โอ้โห
ใช่ไหม เนี่ยเป็นเรื่อง
โอ้คิดตื้นเกินไป
หนึ่งแต่ targa ของ Porsche ต้องยอมรับว่ามันสวยนะ
โอ้นะมันสวยมาก
เออแล้วเปิดหลังคาเท่ด้วย
ยิ่งเห็นราคาขึ้นยิ่งโอ้โหสวยจังเลยนะทำไมไม่ซื้อเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
<laughs> คืออีกสองปีข้างหน้าที่ shipment กลับมาส่งผลิตได้เหมือนเดิมผมว่าอาจจะลงนะ
ครับ อืมเพราะผมมันขึ้นเยอะไปนะ
ใช่แล้วมันเยอะเหมือนผมตอนนี้ผมก็กลับมาชอบรถไม่ได้ modern มากเพราะว่าสุดท้ายแล้วรถที่มันแรงมากๆอ่ะพอเราขับเราไม่ได้
อืม
full torque
อ่ากดไปนิดเดียวมันก็สุดละ
ตลอด เออแล้วก็เสียงความรู้สึกอารมณ์เก่าๆบางทีมันมันไง เหมือนเราโตมากับสิ่งนี้เราก็ยังชอบอะไรอย่างนี้อยู่
อืม อ่า ต้อง เอ็น เอ นะพี่ต้อง เอ็น เอ
turbo ก็ได้แต่ก็ต้องเป็นแบบว่ามีอายุนิดนึงมันก็มันดิ่สำหรับผมนะ
<laughs> อา ทุกครั้งที่ผมซื้อรถเนี่ยจะคิดว่านี่แหละคันสุดท้าย
เป็นได้ไหมล่ะ
ไม่มีทาง
ใช่
ไม่มีทางพี่
ใช่เพราะว่าพอถึงวันหนึ่งเราก็อยากจะลองอย่างเช่นตอนนี้ผมกำลังชอบ
คืออะไรใหม่ๆอ่ะ
Aston Martin เครื่องตัวนี้มันเจ๋งใช่เบนซ์ทำแต่ว่าตอนที่อยู่ใน
ใช่ครับ เครื่อง เอ เอ็ม จี
จี ที เอส หรือ จี ที อาร์ เรานั่งไปข้างหลังนะเหมือนกับรถมันโอ้โหหน้ายาวมากเลยแต่พออันเนี้ยนั่งกลางโหเลี้ยวคมแบบ
อืมมันไม่ center ครับ ใช่ อ่า เฮ้ยขับสนุกนะขับสนุกมาก
ขับมันเสียงมัน
มาถึงตรงนี้นะครับ ผมสงสัยตั้งแต่แรกแล้ว นี่สะพานอะไรครับ
สะพานพระรามเจ็ด
พี่ไม่ค่อยใช้ลูกน้องนะฮะเพราะลูกน้องเนี่ยมันโหดไม่เท่าพี่
อ๋อพระรามเจ็ดนะครับ
ไม่ใช่ <laughs> คือผมมาบอกเขาว่าผมชอบเหล็ก beam ใหญ่ๆผมอยากให้โชว์
อ่า
texture ของ beam เหล็กเยอะๆ ครั้งแรกที่เขา
อืม
draft มาให้ดูผมชอบเลย
โอ้
เขาบอกว่าแต่ว่าเขายัง
สิบแปดล้านนะครับเพื่อนๆนะครับ <laughs> ต้องชอบแล้ว
<laughs> เขายังหา way ในการใช้ไม่ถูกก็เลยทำเดี๋ยวพาขึ้นไปดูเป็นทางไป
อืมอ่าได้ได้ได้ ดีครับ
ออฟฟิศ
โห
ในห้องทำงาน
นึกว่าอยู่โรงแรมเพื่อนๆอุ้ยพี่ห้องทำงานมีอ่างด้วยเหรอครับ
<laughs> อันนี้เป็น
อันนี้คือแช่อ่างแล้วก็ดูรถเหรอครับ
ทำเป็นเหมือนบ้านฝรั่งไง
เฮ้ยแช่น้ำแข็งใส่แชมเปญ
เออมีเหตุผล
เออ แล้วเวลาแบบพี่อาบน้ำอยู่ลูกค้ามาดูรถไง
<laughs> ไม่มีมีม่านมีม่าน
เอาไม่มี อ๋อมีม่านมีม่าน
ครับครับห้องทำงานก็จะเป็นเหมือนกับ Luxury Vintage
อ่า ใช่จะมีแบบ
มองไปก็จะเห็นรถ
จะมีคิ้วตามผนังนะแล้วก็เล่นสีเดียวให้เหมือนบ้านบ้านฝรั่ง
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
มุมนี้นี่คือเหมือนอยู่ต่างประเทศมากเลยพี่เป็นกระจกบานใหญ่ๆแล้วมองไปนะครับเป็นสวนเอ่อสวนที่อเมริกาชื่ออะไรนะครับ
Center Parcs เหรอ
เซ็นเตอร์พาร์คนะครับนี่
แต่ว่าสิ่งที่เจ๋งคือโจ้ลองนั่งดูดิเวลาโจ้นั่งทำงานมัน ได้ดูรถไง
โอ้โหนี่นะครับขออนุญาตเป็น ซี อี โอ หนึ่งวันนะครับ
เอา
โอ้โห
คิดคิดตังค์ด้วยเครื่องคิดเลข
โอ้คิดตังค์นะครับอืม
<laughs>
อ่ามีมีน้ำสองขวดนะครับสี่สิบอ่าน้ำแข็งสองสี่สิบห้าบาท
จ่ายด้วยเมื่อกี้กินไปอ่ะเออแต่ผมเข้าใจคือผมว่าพี่เป็นคนที่ใช้ศิลปะในการมาร่วมทำงานนะใช้อารมณ์ใช้อะไรอย่างเงี้ย feel มันได้เลย
มันเป็นแบบ ความชอบสุดท้ายพอโจ้ชอบทำอะไรมากๆภาพมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆ
อืม
พอภาพชัดปุ๊บอย่างเนี้ยเราเห็นตั้งแต่เรายังทำไม่เสร็จเราก็เลือกของที่มัน
อืม
match กันเหมือนบ้านนะเราก็อยากอยู่บ้านเราทุกวัน
อืม ปกติพี่นอนที่นี่ป่ะครับ
ไม่ไม่บ้านบ้านอยู่ใกล้
ไม่เลย <laughs> อ๋อ
เลือกที่ทำงานใกล้บ้านส่วนใหญ่ก็มาตลอดเพราะว่าชอบมานั่งดูรถ
อืมมันเพลิดเพลินนะเออที่นี่รับสมัครพนักงานเซลล์อะไรไหมครับพี่พอดีช่วงนี้ก็อยากจะหางานเพิ่มเหมือนกัน
ครับ <laughs> ที่นี่ จ้างไม่ไหว
<laughs> ไม่เหรอครับ
<laughs> ไม่มีไม่มีเซลล์อันนี้ไม่ใช่โชว์รูมครับเป็น garage เล็กๆครับ
อะไรครับ อ๋อ คือแบบ private collection นะ นี่นะมุมโอ้โห นึกว่าอยู่ต่างประเทศทุกคนแต่ที่อังกฤษผมชอบทอมฮาเล่
อ่าคนนั้นก็เท่คนนั้นที่จอดก็เท่
โอ้ยคันนั้น มี hypercar เก็บแบบเขาไปซื้อรถอะไรมาได้เยอะขนาดนั้นพี่
ใช่ ผมว่าเขาน่าจะพอร์ตแบบพอร์ตดีด้วยอ่ะแบบเหมือนกับเป็น
อืม
collector อยู่แล้วอะไรเงี้ยสมมุติว่าเป็น
อืม
Lamborghini รุ่นพิเศษเงี้ยแล้วเขาซื้อเพื่อไปเก็บไว้ในคอลเลกชันเขามันก็จะ
อืม อ่า
up ทั้งเขาทั้ง dealer อะไรเงี้ยผมมองอย่างนั้นนะบางคนก็เลยเก็บเป็นเหมือน
อืม ใช่ใช่
investment
อนาคตพี่ไปอย่างนั้นเลยไหมครับ
ตอนนี้ติดอยู่เรื่องเดียว
เรื่อง
ตังค์
ผมว่าเรื่องนี้น่าติดเหมือนกันทั้งประเทศนะครับผมก็ติดเรื่องนี้เหมือนกันเลยครับ
แต่ทำที่มันสนุกอะครับ
อืม
ทำอะไรที่เรารักมันก็ทำออกมาแล้วมันก็จะ enjoy
ใช่แล้วมันจะไม่เบื่อ
อยากมาทุกวันครับ
อ่าวันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่โต้งมากนะครับที่ให้เกียรติรายการพวกเรามาวันนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยพี่อยากให้พี่โต้งฝากให้กับเออเพื่อนๆหรือ
ครับโจ
เอฟ ซี ที่แบบเฮ้ยอยากจะเล่นรถคือผมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยมีเงินแต่บางทีเฮ้ยเราไม่กล้าซื้อแบบไม่รู้จะไปขับที่ไหนอ่ะเพื่อนเนี่ยไม่มีใครขับเลยแต่ชอบชอบรถแบบนี้
ครับ ครับ เอาจริงๆก็บอกเหมือนกับทุกคนที่ที่รู้จักผมนะคือไม่ได้ว่าต้องซื้อรถกับผมแต่ว่าโทรมาปรึกษาผมก็ยินดีแล้วนะเพราะว่าเราลองผิดลองถูกมาเยอะอะโอ้โหใช้รถมา
อืม ห้าสิบกว่าปีอ่ะเพื่อนๆ
เวอร์ไป
อ๋อไม่ไม่เพื่อนไปครับโทษครับ
อยู่ในวงการรถมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วอะแล้วทำทุกวันนี้ก็เพราะว่าใจรักเพราะฉะนั้น
อืม อืม
ยินดีที่จะแบ่งปันความรู้คือถ้าไม่กล้าที่จะซื้อ
ครับ
Supercar คันแรกโทรมาเลยพี่โต้งครับมีเงินสิบล้านซื้ออะไรดีหรือว่าเริ่มห้าล้านก็ได้แบบบางทีอาจจะแบบมันก็มีตัวเลือกเยอะแยะเออ
อืม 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 มันก็มีเคแมนมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทิ้งเป็น ไอ จี ไว้แล้วกันไอ
อ่ะได้
จีแล้วก็ ดี เอ็ม มาหรือว่าโทรมาก็ได้ Facebook ก็ชื่อเดียวกันแต่ไม่ต้องขีดล่างครับ
เข้าไปดูได้ ได้ครับผมก็ยินดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะที่ชื่นชอบรถเพราะว่าสุดท้ายแล้วที่เนี่ยก็คือไม่อยากให้มองว่าขายรถหรืออะไรแต่เราคือ community
เล่นรถด้วยกัน
ของคนที่เล่นรถเรามาจอยด้วยกันดีกว่า
ครับ ครับครับเล่นรถด้วยกัน
นะครับอ่า
ขอบคุณโจ้กับขอบคุณทีมงานครับ
โอ้ยต้องขอบคุณต้องขอบคุณพี่โต้งมากกว่าครับให้พวกเรามาเปิดวันนี้นะครับสุดท้ายนะครับต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนนะที่ติดตามดูคลิปจนจบนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
ครับครับ ครับ
subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับโจ้
ขอบคุณครับ